สบายดีพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮา เอิ้นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศงามๆตอนที่ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง อันนี้ก็แม่นภูนางนอนเด้อพี่น้อง ต่อกับภูมะโรงพี่น้อง มื้อนี้พรานหลิ่งสิพาพี่น้องมา มามุดยิงปลากลางคืนพี่น้อง แต่ว่ารอท่า รอท่าอันนั้นท่านโรนี่สิไปนำ นี่ก็คือปืนเราพี่น้อง ปืนเราสินำไปยิงมื้อแลง มีบอกน้อยกับบอกใหญ่เนาะพี่น้อง บอกน้อยก็คือเก็บสเปรย์พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ตอนนี้เรานั่งท่าท่านโรนี่อยู่ ก็ในช่วงที่มุดที่ดำน้ำก็สิบ่ได้เห็นภาพใต้น้ำเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ทันได้อ่า GoPro มาพี่น้อง GoPro ก็ยังยังคาอยู่พี่น้อง คาโควิดมาบ่ทันได้พี่น้อง ก็มีแต่สิมุดได้ปลาให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นช่วงเป็นระยะไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาติดตาม มาติดตามมาลุ้น มาชมกันไปพี่น้องว่าสิโชคสิหมานบ่สำหรับมื้อนี้พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนสิเข้าสู่การมุดน้ำยิงปลาพี่น้อง
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบกับพรานหลิ่งเด้อมื้อนี้ หากินหายาคือเก่า เพิ่นได้
เห็นแจ้งอยู่บ่ล่ะ
แจ้ง
ไปเด้อ
เอาไป
ลงไปหาก่อน
เพิ่นได้อาวุธไปอันหนึ่ง จะเริ่มลงแล้วไปแล้ว ลงแล้วเห็นแต่ไฟเอาซอยส้มซอยเชียร์นำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นแนวใดได้อาวุธน้อยลงไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา อืมสิบแปดโมงสี่สิบนาทีแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ตัวได้แหกวัดมาได้
มาไปใกล้ๆคนก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วมานมานพี่น้องเอ้ตัวแรกตัวแรก
โอ้ เดี๋ยวจะแป้งให้ ไปแป้งให้แป้งไฟให้โอ้ไฟบ่อยากเห็น
ตัวแรกแห่งมันโอ้ยชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
เด้เห็นเนาะคักบ่
เอาได้เรื่องได้เรื่อง
นี่ไฟนะเอา
เอามานมานพี่น้องมานแล้ว
เดี๋ยวขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนตัวแรก
เอ้เก็บก่อนเก็บก่อนตัวแรกแห่งมัน
มาได้น้อย เอาไฟนำมาเด้อ
มาดูน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟนำมาเด้อ
โอ้ยไป
นี่เอาเลย
เอามาเนี่ยพี่น้องเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธท่านเปลี่ยนอาวุธบัดนี้เนาะถึงเถอะ พานกำลังเปลี่ยนอาวุธเนาะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ไปแล้ว เอาพี่น้องเอาเชียร์พันลิงน้ำกันมา กันมาอีกละ ออกสอง โอ้ยมานมาน เก็บสเปรย์เก็บแต้มหน่อย
โอ้ยปวดหยากด้วยเนี่ย ปรากฏปรากฏ
เอาปรากฏหน่อยปรากฏหน่อย ไปนำกันพี่น้องเอ้ย ซอยเชียร์พันลิงหากินหาอยาก
เอออะไรอยู่ ได้แต่จะจะอันปักจะนี่
เอาใช้ทางไหนได้ปะ
โอ้ เอาไปอ่ะ ป่ามันมาโง่คือ
อ่ะเกี่ยมอาวุธเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอยู่นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าวเหือขาดแล้วบ่เนี่ย มือกล่องเขาก็มือเหือมาอย่างเด้อ
เอาอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ปะคอปะคอ
มามา
โอ้ย
แคบเด้อพี่น้อง เหือขา
เออว่าเป็นยังเดี๋ยวจะแกเอง
เอามาเลยพี่น้องเอ้ย
อู้ ขอไงขอไง
ปะโครปะโคร
เห็นแจ้งอยู่วะ
แจ้งแจ้งชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
เออ พี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ยมาตัวสอง
อู้
ปะคอปะคอ
โอ้ไว้นะแม่ใหม่พี่น้องเอ้ยขับปากขาล่าง เออขับปาก ปวดหนา เอออะไรอยู่
อ่ะสดๆนะพี่น้องเอ้ย
หาพี่น้อง เดี๋ยวเก็บไป
มันมันเอาโชว์ไหมเนี่ยเออเอา ตัวที่สาม ปะคอปะคอปะช่อนปะช่อนเอา
ไปลุยกันต่อ
มันมันพี่น้องมันปลากระทิงปลากระทิง
เออพูดโอ้ย
ปลากระทิงปลากระทิงพี่น้อง เอา บ่มีเสือเลย
ฮะ โอ้ยเสือมือจับ เห็นอยู่วะ
เห็นเห็นโอ้ยชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
เอาพี่น้องปลากระทิงเนาะ
ปลากระทิงเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวที่สาม
เดี๋ยวขอเนี่ยเก็บตัวที่สี่เด้อ
อืม เก็บเก็บตัวที่สี่เนาะ
ปลาคอ
แม่นละ
แต่ปลาคอเขาโหลดไปก่อน
อืมโอ้ย มามา เห็นแต่ไฟ โอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เอาเดี๋ยว เอาไปได้
มาได้แล้วพี่น้องเอ้ยตัวที่สอง
ไปได้ตัวที่สองเนาะ
ใช้เดิมใช้เดิม เอ้า ปะไหนอีกบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ อ่ะพี่น้อง
ปลาได้ มาเอาปลาได้ตัวสอง ย่างย่างย่าง
แจ้งว่ะ
อ่าแจงลายแจงลายอ่ามา
เก็บก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิไป
เก็บเก็บเก็บ เอาเห็นเพิ่นแล้ว อ้าวปลากอพี่น้อง ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ยปลาช่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มันมัน เอาเบิ่งวิธีพันลิงเพิ่น
เฮ็ดใจเนาะ
เอา เอาปลาช่อนปลาช่อน
เอาละพี่น้อง อ่ะเก็บเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มันมันเก็บเก็บ
ไปหาอีกก่อน
ตอนไปสองนาทีไปเจอเองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีมับมีมับไฟมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อเอาเบอร์เด้อวะ
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มามาพี่น้องมาปลายังได้เนาะ
บ่ต้องบ่ต้อง
โอ้ใสงามใสสวยใสสวย
บ่ได้ที่เสียงเพลงจ้ะ
เอ้มันไปเลย ได้อยู่
อู้
งามหลายงามหลายใสดีหลาย ต้องพี่น้องต้อง
โอ้ยน้อย
ป้า บ้านเขาเอิ้นปลาเดือนไป
ปะโตคือกัน
มีน้ำบ่
บ่ โอ้หลาบไรนี่ กดไป
ปลาเด้อพี่น้อง
โอ้เอา
เอา งามหลายงามหลายเก็บ
เก็บกันเด้อพี่น้องเก็บกันเด้อ
ผ่านลิงจัดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลาตองปลาตอง
อะ
เอาไป
โอ้เสียดายเนี่ยบ่เสียแก่งนะฮะ
ทางไหม ลายบ่
บ่เห็นตัวหนึง
ใหญ่เติบอยู่เนาะจะปะนิบ่จะปะไหนบ่ ก็ได้โคตรแดง
อ่าพี่น้องถือว่าก็ผลงานที่เราได้ไปกันมา กับพานนี่มื้อนี้ พานดิงเป็นคนลงยิงพี่น้อง กะ ผลงานเฮาปลาในสามตัวปลาตองหนึ่งพี่น้อง ปลาคอสองโดดออกหนึ่งเนาะ แม่นว่าพานนี่
แม่นตามคลิปตามคลิป
โอ้ยพานนี่ว่าสิสานเพื่อพอดีมันโดดออกพี่น้อง กะ ผลงานเฮาก็เลย มีแต่เพียงนี้พี่น้องปรากฏ มื้อนี้เจอปลาปลาเครื่องหน่อยตัวหนึงพี่น้อง ปรากฏก็สองสามตัวเนาะ มีปลาบูแล้วก็ปลาขาวหน่อยแน่พี่น้อง หลังจากที่เฮาได้ไปกันมา แต่สำหรับพางดิงกันหนาวแห้งตัวนี้พี่น้อง ก็อย่าลืมฝากช่องนี้ด้วยพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮาพี่น้องทางแฟนเพจ Facebook ก็ไทยอีสานบ้านเฮา มื้อนี้เฮามากับพานนี่มื้อนี้ ก็ถือว่าหมานพอสมควรเนาะพานนี่เนาะ
แม่นหมานหมานหมาน
เฮาก็สิได้พาพี่น้อง กลับตาวกาวเฮือนนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หนาวแห้งก็สิได้ไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง สิพาไปยิงแถวได้อีกพานี้เพิ่นสิพาไปเติม พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง